สงกรานต์ เตชะณรงค์ อวดแฟนพามาเที่ยวก่อนเข้าค่าย ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์อยากเห็นรูปคู่ฟินๆ ถือโอกาสไปเที่ยวก่อนเข้าค่ายสำหรับไฮโซหนุ่ม สงกรานต์ เตชะณรงค์ แฟนหนุ่มของนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ โพสต์รูปในวันหยุดที่หัวหิน พร้อมหยอดแคปชั่นหวาน แฟนพามาเที่ยวก่อนเข้าค่ายครับ ในขณะเดียวกันสงกรานต์ยังได้โพสต์รูปอวดซิกแพคของตัวเอง พร้อมโพสต์ ไอจี Story เจ้าไหล สุนัขตัวโปรดที่พามาด้วย ก่อนที่จะลงรูปภาพเครื่องแบบอยู่ที่ RPAC โรงเรียนนายร้อยตำรวจ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม งานนี้แฟนคลับก็พากันคอมเมนต์ฟินที่ทั้งคู่นั้นเปิดทริปสวีทหวานด้วยกัน แถมฝ่ายชายยังอวดแฟนอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นทริปก่อนเข้าค่ายที่แฮปปี้มากๆ จนแฟนๆบอกว่าลงรูปคู่คุณแมทเยอะไปนะคะ รอชม แฟนน่ารัก เที่ยวให้สนุกและมีความสุข รอดูรูปคุณสงกรานต์กับแฟนนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ